ครับวันนี้เดี๋ยวตั้มมาพูดถึงตัวไมคอร์ไรซานะครับเชื้อราดีป้องกันราเสียเนี่ยคือก็ยังมีคำถามเข้ามาตลอดทั้งปีนะครับก็มีคำถามมาเยอะอยู่เดี๋ยวตั้มสรุปให้ฟังใหม่นะครับแล้วก็ ใส่วิธีใส่นะครับให้มันได้ประสิทธิภาพ โซนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาใส่ต้นนี้โซนนี้มันได้ปีครึ่งแล้วครับต้นทุเรียนก็2 เมตรครึ่งไปแล้วต้นใหญ่แล้วนะครับก็หลังจากที่ใส่มาตอนนั้น โซนนี้ตั้มไม่ได้ลองก้นหลุมนะคือปลูกแล้วได้ประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วค่อยมาใส่ก็คือถ้าเป็นต้นเล็กนะครับเราก็ ใส่รอบๆโคนนะครับบางคนกลัวว่า จะไปทำให้รากมันขาดถ้าไปเขาเรียกว่าอะไรไปเปิดหน้าดินเนี่ยก็เอาโรยรอบๆโคนต้นเลยก็ได้นะครับแล้วเอาดินเนี่ยโรยปิดให้เขานิดนึงนะครับทีนี้ถ้าเราสามารถลองก้นหลุมได้มันจะประหยัดแล้วก็ง่ายนะครับแต่ทีนี้ถ้าต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่ที่มันเป็นทรงพุ่มอย่างต้นนี้ครับเกือบ3 เมตรละ2 เมตรครึ่งเนาะ วันนี้ตั้มจะพาผสมปุ๋ยใส่ก็คือวันนี้เราจะใช้เป็น ปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ย ขี้แพะ ก็หลายคนถามมาแหละมันใส่ได้ไหมเนี่ยพวกปุ๋ยคอกกับ ขี้วัวขี้แพะขี้ไก่เหล่านี้ตั้มเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันใส่ได้นะครับแต่บางคนก็กังวลว่ามันจะเป็นเชื้อราแต่คำว่าใส่ได้ณทีนี้ เรามีการบริหารจัดการป้องกันเชื้อราอย่างไงนะครับถ้าทางดินเราไม่มีการใช้อะไรเลยเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับก็คือว่า ถ้าตัวมูลสัตว์เหล่านี้เขามีเชื้ออยู่ใส่ไปอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะติดนะครับแต่ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่ติด เพราะว่า บางต้นนะครับบางพื้นที่เนี่ยไม่มีการใส่มูลสัตว์เลยเขาก็เป็นท็อปเหมือนกันนะดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เชื้อท็อปเชื้อราทางดินเนี่ยเนาะปัญหาหลักของทุเรียน คือโรครากเน่าโคนเน่าเขาเกิดได้ไงหนึ่งก็คือเกิดจากการระบาดมากับน้ำหรือมันเป็นทางใบเราไม่ได้ดูแลทางใบคือต้องบอกก่อนว่าไมคอร์ไรซาเนี่ยมันเป็นราดีป้องกันราเสียเฉพาะทางดินนะครับใส่ครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดอายุพืชแต่ว่าทางใบเราก็ต้องดูแลต่างหากจะใช้เป็นชีวภัณฑ์จะใช้เป็นยาก็แล้วแต่แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ดูแลอย่างเงี้ย ใบมันเป็นใบติดเป็นท็อปเนี่ยมันร่วงไปนะครับแล้วทางดินเราก็ไม่มีการ บริหารจัดการป้องกันเลยเนี่ยมันก็ไปสะสมที่ดินนะครับอันนี้คือสาเหตุที่มันเป็นท็อปที่หนึ่งอันที่สองเลยครับ คือมันเกิดเองโดยสภาพดินที่เป็นกรดคือค่า pH ต่ำกว่า5เนี่ยเขาเรียกว่าดินเป็นกรดแล้ว การใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะครับไม่ว่าเคมีหรืออินทรีย์มีผลทั้งนั้นนะครับทำให้ดินเค็มหรือดินเป็นกรด เชื้อราดีจะอยู่ไม่ได้ราเสียจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะฮะถามว่าแล้วเราแก้ได้ไงก็ง่ายๆที่ตั้มพยายามแนะนำวิธีใส่ปุ๋ยเนี่ยให้ใส่พร้อมฮิวมิกไปเลยนะเพราะว่ามันปรับสภาพดินให้ค่า pH มันเป็นกลางเดือนละครั้งนะครับใส่ฮิวมิกแค่นั้นเองก็ต้นไม่เกินปีก็ใส่ช้อนเดียวเองนะครับไซส์นี้ก็2ช้อนนะครับทีนี้เราใส่ ปุ๋ยถ้าจะใส่ปุ๋ยหมักนะครับเป็นอันนี้เป็นปุ๋ยขี้แพะ หมักแล้ววิธีการหมักเนี่ยก็แล้วแต่นะครับคือเราจะเอาไปใส่น้ำหมักหรือจะเอาใส่กระสอบมัดปากไว้3 เดือนขึ้นไปเนี่ย ความร้อนมันก็จะหายไปแล้วถ้าหมักแล้วเราใส่ในทรงพุ่มได้เลยนะครับเอาไมคอร์ไรซาผสมไปในปุ๋ยเนี่ยแบบนี้ก็โรยไปได้เลยนะครับง่ายๆนะครับวิธีใส่ง่ายๆแล้วก็ถ้าไม่ได้หมักใส่ได้ไหมมันมีเรื่องของความร้อนคือก๊าซมีเทนก็ใส่ได้รัศมีก็คือนอกทรงพุ่มนะครับก็อย่าให้มันถึงรากให้เขาหมักเองโดยธรรมชาติคืออยู่รอบทรงพุ่มข้อดีของเขาถ้าเราใส่ไว้นะครับมันจะล่อไส้เดือนมาแล้วก็ล่อให้รากทุเรียนออกไปไกลมากอันเนี้ยรากเลยทรงพุ่มไปแล้วนะครับก็ใส่ง่ายๆแบบนี้นะครับคือผสมปุ๋ยเลยกะละมังผสมปูน200 ลิตรเนี่ยก็คือปุ๋ยอินทรีย์เรา 1-2 กระสอบเนี่ยใช้ไมคอร์ไรซานะครับ1 กิโลกรัมผสมเลยคลุกเคล้าแล้วก็เอาโรยแบบนี้ง่ายๆนะครับถ้าใครจะใส่แบบไมคอร์ไรซาเดียวๆก็ได้นะครับก็เอาโรยตามในทรงพุ่มเขานะครับบริเวณที่มีรากลอยเนี่ยเชื้อเขาก็จะไปอาศัยอยู่แต่ถ้าเราไม่ได้ผสมปุ๋ยเนี่ยก็แนะนำเอาดินโรยปิดนิดนึงนะครับให้เขาพ้นแสงเขาจะขยายตัวได้ไวอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับการใส่ไมคอร์ไรซาให้มีประสิทธิภาพครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับสวัสดีครับ